สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือครับผม ปี้แบงค์ครับผม วันนี้กลับมาปะกั๋นแหมแล้วนะครับ วันนี้เฮาจะมารังสรรค์เมนูในส่วนของแกงผักกูดนะครับ นี่ โอ้โห วันนี้มันจะเป๋นรสชาติตี้เปิ้นฮ้องว่าพิเศษเหลือคลิปก่อนๆ หน้านี้นะครับ มันจะเป๋นรสชาติแบบเผ็ดแสบร้อนนะครับ วัตถุดิบเฮาก็จะมีผักกูดนะครับ ผักกูดเมืองเฮาเนี่ย อันนี้แม่บ้านก็ใส่เรียบร้อยนะครับ เอาเปิ้นฮ้องว่า ใส่เอาก้านตี้ว่าแข็งๆ หนาๆ ออกละนะครับ ก็จะได้เป๋นยอดประมาณนี้นะครับ เป๋นยอด นี่ยอดเปิ้นเด้อครับผม โอ้โห งามแต๊งามว่านะครับ อ้าว ตี้อู้ไปตะกี้อะหยัง เผ็ดแสบร้อน สังเกตดูนะครับ ดู เป๋นไงครับผม สังเกตดูพริกเฮานะครับ คือใบเปิ้นฮ้องว่าผักกูดเฮาเยอะเนาะ เฮาก็จะใส่พริกเยอะหน่อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าบ่ชอบเผ็ดก็บ่ต้องใส่เยอะนะครับเด้อ พอดีน้องบ่าวจิมของเราอะ พริกนี่มันบ่ปอใค่เผ็ดเต้าใดนะครับ แต่ยังว่านะ อยากนำเสนอเผ็ดแสบร้อนนี่เนาะนะครับ มีพริกแด่ดู ป้าถึง แล้วก็หอมขาว กะปิ แล้วก็มะนาวนะครับ กะปิใส่เยอะหน่อยนะครับ สูตรน้องบ่าวนี่จะบ่ค่อยใส่เกลือ เกลือนี่เติมกำหลังนะครับ เพราะว่ากะปินี่มันก็เปิ้นฮ้องมาจากทะเลเนาะ <laughs> ในความคิดนะครับ มันก็มีความเค็มและความนัวนะครับ ใส่เยอะอร่อยครับผม เปียงครับผม แต่จะไปใส่นักมันไปเด้อ มันจะเค็ม มันจะล้ำนะครับ อ้าว ตังเพลอ ตังเพก็จะเป๋นปลาดุกอุยนะครับ อันนี้ไปซื้อตี้ตลาดมา แกงใส่ป๋า ตึงเหมาะนะครับ ผักกูดนี่นะครับ แกงผักกูดใส่ป๋าดุกอี้เนาะ วันนี้เนาะนะครับ ตังเพก็จะมีห้าน้ำนะครับ แล้วก็รสดีคอยประคองเหียน้อย แล้วก็ผงนัวนะครับ อูมามิเฮานะครับ อ้าว เดี๋ยวดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม อ้าว ก็นี่ขั้นตอนการตำน้ำพริกนะครับ
เจ้า เฮาก็ใส่พริกแด่ขี้หนูเฮาเจ้าลงไปเลยเจ้า
ปะโต้ สูตรนี้เผ็ดแสบร้อนเด้อ
กับ
ประมาณกี่เม็ด
หอมขาว
<laughs> 20 กว่าเม็ดนะครับ คือมันต้องเผ็ดแสบร้อนนะ แกงบักกูด แกงบักก๊วยเต้ อย่างนี้นะปี้อ้าย มันต้อง
เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยวนำนะครับ มันรสชาติมันจะเจ็บๆ หน่อยนะครับ มันคือแบบเฮาหีบแล้วนี่มันจะประมาณว่าแบบ จะรู้สึกได้นะครับ เผ็ดแสบร้อนนี่นะครับ มันเปิ้นฮ้องว่ารสชาติมันจะบาลานซ์กั๋นพอดีนะครับ มันคือมันจะเผ็ดจ๋าชนิดตี้ว่าแบบ โอ้ กิ๋นป้อมได้นะครับ เปิ้นฮ้องว่ามันจับพริกจับเกลือนะครับ มันจับก่อน
ตำปุ้นตำเพเฮาใส่กะปิลงไปเจ้า กะปิแกงของเฮา
ตะกี้กระเทียมใส่แล้วแหละ
ใส่แล้วเจ้า
อ๋อ ขอบคุณนะครับ ปี้อ้ายครับผม ตี้เข้ามาความมากอยน้องบ่าวนะครับ ถึงแม้ว่าบ่ได้ลงคลิปบ่อยก็ น้องบ่าวก็ โอ้ เวลามาหันคอมเมนต์ก็รู้สึกมีก๋ำลังใจ๋นะครับ อ้าว
จากนั้นเราก็ใส่น้ำปลาร้าเราลงไปเลยเจ้า
น้ำปลาร้านี่ขาดได้เลยพี่แอนครับผม <laughs> สำคัญสุดนะครับผมว่า มันจะทำให้อาหารเรานัวแล้วก็ มันหอมครับมันจะได้มีความเค็มเลยอย่างที่น้องเบาแนะนำข้างต้นออกประมาณว่าน้องเบาจะบรีบใส่เกลือแต่เพราะว่ามันจะมีความเค็มของกะปิแล้วก็น้ำห้านะครับเนาะเกลือเขาใส่ที่หลังก็ได้หรือว่า
เจ้า
ท่านใดจะเอาไปพริกแพงก็ได้นะครับใส่เกลือก้อนก็ได้นะครับบ่พริกอย่างนะครับ <laughs> จริงใส่ก็ดีอยู่แต่น้องเบาจะประมาณนี้นะครับสูตรไข่สูตรมันนะครับเนาะลองพริกแพงกันดูนะครับอ้าว
จากนั้นเขาก็น้ำเขาเริ่มเดือดแล้วเจ้า
เดี๋ยว
หลังจากน้ำเขาเริ่มเดือดแล้วเจ้า ใส่น้ำพริกแกงลงไปเจ้า น้ำพริกแกงน้ำล้างโคกตุย
ล้างโคกแข็งหน่อยนึงนะครับนี่ ก็ หาอยู่หากินกันตามวิธีนะครับผมพี่แอนครับผม <laughs> มันเป็นคน จะได้อ๋อมันเป็นอาหารเมืองเนาะเขากับ คนเมืองนะครับ <laughs> ทางนี้ก็ร้อนน้ำเดือนออกเนาะ
เจ้าเดี๋ยวรอน้ำเดือดเขาก็จะเอาผักกูดใส่เจ้า
ครับผมจากนั้นน้ำเดือนโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ <laughs> เดือดแต่เดือดบ่านะครับเขาใส่ปลาไปเลยนะครับ
เอาปลาดุกใส่เจ้า
เพราะว่าปลาเป็น
ใส่แล้วห้ามกลนนะเจ้าเนอะ
ครับอย่าเพิ่งกลนนะครับเด้อเพราะว่า เดี๋ยวมันสุกของกระกลนะเขาคือปลาเสียตัวนะครับผม อ้าวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับผมเขาใส่ปลาไว้ละ เขาก็ พอเอาปลาลงไปแล้ว ออมปลาให้สุกนะครับผม อ้าวจากนั้นเขาก็ใส่
ใส่พระเอกของเราลงไปคือผักกูดเจ้า
ผักกูดนะครับ
เอาผัดน้ำมันหอยกระลำนะเจ้านะ
แม่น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  อันนี้มันจะได้มั่มได้เด้อเปิ้นเอาฮื้อมาเหมือนกันนะครับ <laughs> โอ้เขียวขจีนะผักกูดนี่นะครับ นี่นะครับ
รอสักครู่
ฮื้อผักหยอบนะพี่แอนครับผม นี่ครับพี่แอนครับผมหลังจากเขาตั้งไปสักพักฮื้อ ผักกูดเขาหยอบนะครับ มันก็จะหอม <laughs> มันก็จะหอมไล่มันย่างนะครับพี่แอนครับผมคือ ถ้าเขาใส่พริกน้อยนะครับ ประเภทแกงเนี่ยน้องเบาเคยลองมาแล้วนะครับมันจะบะแป้นะครับเป็นห้องว่า มันบะแป้พักนะพักเขาเยอะนะครับ ถือว่าโอ้วันนี้หม้อใหญ่นะครับเนี่ยถ้าตักใส่ถ้วยโดยประมาณกับประมาณ2ถ้วยใหญ่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ถ้ามีทางนั้นปีไอ้ก็ลองไปดูสูตรนะครับก็ว่า เขาจะ ชอบความเผ็ดประมาณไหนนะครับอ้าวต่อไปใส่ปรุงรสเลยนะครับ
ใส่รสดีไปหน่อยนึง
อูมามินะครับ
อูมามิไปช้อนนึงแน่
เพราะว่าพอเติมความรู้นุ่มนี่สายเติมรุนนะครับ
มีการเติมแล้วเจ้า โอ้ปลาสุกแล้ว
ก็คนก็คนโอ้เป็นไงครับโอ้ยสุดยอดเลยน่ากินมาก
อ้าวจากนั้น
ต่อไป
เราจะปิดแก๊สเจ้า
อ้าว
แบบ ใส่มะนาวเจ้า
ขั้นตอนนี้กับปรุงรสตามใจชอบนะครับ ชอบส้มก็ใส่เยอะๆได้นะครับแต่ถ้าลองใส่ยังวิธีเขาพอยเนี่ย มันจะเผ็ดแสบร้อนมากเลยครับผมถ้าใส่ตามวายนะ <laughs> อันนี้ไม่ได้คุยเด้อ อันนี้ของจริงนะครับ ล้ำล้ำโอ้หอมหอมมะนาวมากเลย
แต่ถ้าใส่บะกรูดสำหายเจ้าหอม
แม่นแม่นแม่น มีหลายเมนูที่เขาใส่มะกรูดไปเนาะ
เจ้า
อาจจะเป็นความน่าเด้อผมเจอมืออาชีพ
เอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ โอ้ชิมดูแล้วมัน แค่นี้ก็ปรุงรสตามใจชอบอิ่มแล้วเนาะ นี่ครับผมไปไอ้ แกงผักกูด โอ้โหแกงผักกูดว่ะแกงผักกูด มาดามลองจิ้มมาเลย
ยำส้มแต่เจ้า กลัวน้ำมันนักเจ้า
อ๋อ ปรุงรสตามใจชอบ
บีบมะนาวใส่กีบนึง
เอ้า
จับไป
ครับขั้นตอนนี้กับปรุงรสตามใจชอบครับผม <laughs> ครับวันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ จะกดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบาแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับเด้อวันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ